สนับสนุนรายการโดย มิชิโนกุ Inbound Promotion Council จากสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ละครสงครามชีวิตโอชิน เราออกเดินทางมาที่แม่น้ำโมกามิครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่โอชินตัวจริงเคยล่องเรือ และในซีรีส์ละครก็ยังได้มาถ่ายทำที่แม่น้ำแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งการเดินทางเราใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบ นาที ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงแล้วล่ะครับ
ครับมาแล้วครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาล่องเรือกันบ้างเราเปลี่ยนบรรยากาศจากบนบกลงน้ำบ้าง
ครับผม ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้แม่น้ำเขาเรียกว่าสายอะไรนะครับ
สายโมกามิครับ
โมกามินะฮะเป็นแม่น้ำที่โอชินนะครับหรือว่านางเอกหนังโศกของประเทศญี่ปุ่นนะฮะได้เคยมาล่องจริงๆนะฮะแล้วก็เคยถ่ายทำที่นี่ด้วย อย่างข้างหลังนี้นะฮะนี่ก็คือโอชินเหมือนกันนะครับ แต่คนนี้เขากินเยอะไปหน่อยนะฮะ <laughs> อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เขาเริ่มแบบร่ำรวยขึ้นมาละตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองไปล่องกันแต่ระหว่างล่องเนี่ยเขาจะมีปลาปิ้งให้กินด้วยนะครับ จิบจิบน้ำชากินปลาฝนตกปล่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสัมภาษณ์กับบุคคลทางประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ โอชินให้ให้อ่าอ่าอยู่นี่นี่
ใช่ เขาเขินฮะ
อ่ากินอะไรอร่อยอร่อยมาแบ่งปันกันบ้างนะ
<laughs> กิน
<laughs> นี่นี่อร่อยไหมอ่ะโอชิเดสกะ
はい。
ใช่โอเคโอชิเดสกะ
はい。
โอชิเดสกะโอเค เออสงสารเขาอะมาคุยกันดีกว่านั่งนั่งนั่งอยู่นี้เป็นแบบสวยๆนะฮะ
โอเคอย่าไปอย่าไปแกล้งเขาเลย สวยนะเป็นนี่ครับข้างหน้าของเรานี่นะครับเขาเรียกว่าปลาอายุนะฮะเป็นปลาที่เขาเอาไว้ถวายจักรพรรดิ
ใช่ครับ
ซึ่งมีมานานมากแล้วก็อยู่ในแม่น้ำนี่ด้วย
ใช่
อืม
อืม อันนี้มีนอกจากมีปลาอายุแล้วนะครับเรายังมีนี่ ตึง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  นี่อะไร โอเค ฮะ อิมุนิ
はい。
อิมุนิ
อิมุนิ
อืม สงสารน้องเขาจังเลย <laughs> เขินเขินภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะครับ
ฮาซึกาชิ
อ๋อเออ โอเคเรามากินอายุกันเลยดีกว่าอ่ะอ่ะโอชิน
โอชินต้องตัวใหญ่สุด
เออจริงไหนดูดิเอออันนี้ตัวนี้ไปดีกว่า <laughs> ตัวใหญ่สุดโอเคอ่ะคำไปโป้งโป้ง
<laughs> ไม่ใช่ฟันดาบ
อืมมีไข่ด้วยนะฮะไข่เต็มที่เลยครับ
ครับไหนๆเราก็มาถึงเรือแล้วเราก็นั่งกินปลาอายุเดี๋ยวเรากินซุปเสร็จเราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่านะเราดูเราสองคนแล้วก็ดูเขาเรียกดูโอชินมานานแล้ว
ครับ โอชินไปด้วย ก็
<laughs> เขาคงเขินแย่เลย
<laughs> เนี่ยระหว่างนี้ก็ดูเนี่ยแม่น้ำแม่น้ำเป็นแม่น้ำที่สวยมากนะครับ
<laughs> ครับ
สองข้างทางคือเป็นแม่น้ำที่ไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับแต่เป็นแม่น้ำขนาดเล็กที่แบบว่ามีความธรรมชาติอยู่รอบข้าง
ข้างทางมันจะเป็นแบบเป็นเป็นเหมือนเป็นหุบเขาไปให้เราดู
ถ้ากิน ใช่
ดูทิวทัศน์ด้วย
นี่เป็นเรือที่แบบ The First มากๆเลยก็คือ Exclusive สุดๆนี่เปิดได้ด้วยนะเนี่ย
เรือไม่ใหญ่มากแต่อบอุ่นฮะนะโอชินเนอะ
โอชินก็จะร้อนนะ <laughs>
ครับผมตอนนี้นะครับผมพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หัวเรือแล้วอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะเพราะว่ามันสวยมากแต่คือการที่จะมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้อง safety ตัวเองนะครับเพราะว่าเขาจะให้ใส่ทุกคนการที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันอันตรายลมทั้งแรงแล้วก็แม่น้ำค่อนข้างที่จะลึกครับผมไปดูกันเลยครับ
ต้นไม้ข้างทางนี่แบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยแต่ก็สวยมากนะธรรมชาติดูคนญี่ปุ่นเขาตั้งใจปลูกแบบสวยอ่ะ
โลกใบนี้ยังมีอะไร
โอ้ยมีน้ำตกด้วย
บอกไปคนให้พาคุณไปได้เจอ
น้ำตกจิ๋ว
เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใครเพียงแค่คุณเปิดใจลองไปกับ First Ultimate Whoa, let's go to the party. Yeah.
วันนี้คุณป้าจะจะแล่ปลาไทยก่อนนะคะ ปลาไทยเนี่ยเป็นปลามงคลนะ เวลาที่เราทานอาหารมื้อแรกของปีใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะทานปลาไทยเพื่อที่จะเขาเรียกเป็นปลาเศรษฐีไงเพราะกินแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
เป็นไงคะ เป็นไง
ผมรู้สึกถึงทะเลเลยครับ
อืม
เหมือน
The Ultimate.